จะมารีวิว Fruit Roll-Ups นะคะ มาแกะกันเลย วันนี้เรามีไอติมด้วย เอาไว้ห่อนะครับ เท่ากับวันนี้ สีฟ้านะครับ นี่ เราต้องแกะ แกะยากเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะคะ มันจะเป็นงี้ เราก็ต้อง เดี๋ยวเราเก็บขยะตรงนี้ เราก็ต้องออกมาจากพวกนี้นะครับ เราก็ต้องดึงก่อนนะครับ ใกล้ออกแล้ว นี่ เราก็จะใกล้ได้แล้วนะครับทุกคน นี่ ข้างในเราก็จะวางแผ่น Fruit Roll-Up ไปเลย อ่าให้มันดีก่อนนะครับ แล้วค่อยวาง เพราะเราต้องใส่ พออ้าเสร็จเราก็จะเปิดถ้วยไอติมนะครับ วันนี้ไอติมเราก็จะเป็นไอติมช็อกโกแลต ตัก เอ้ยแล้วก็วางไปเลยก้อนหนึ่ง แล้วก็เอา Fruit Roll-Up ห่อ ห่อเป็นวิธีการที่ยากที่สุดนะฮะ ที่ใช้ในการทำ Fruit Roll-Up อันนี้นะครับ เอา เราก็ต้องห่อนะ ดีๆนะ แล้วก็ปิดรูให้หมดนะครับก็จะได้เท่านี้เพื่อนได้แล้วนะคะ Fruit Roll-Up เรามากินกันเลย อือหือ กรอบ มีความกรอบนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย